จะไปโรงเรียนลูกจะไปโรงเรียนพ่อแม่ต้องแต่งเสื้อผ้าให้ ใส่เสื้อผ้าให้ ใส่เสื้อผ้าให้ป้อนข้าวป้อนน้ำเขาจะพยายามทำแบบนี้ตลอดเวลาเพราะว่าเรายังเด็กใช่ไหม เมื่อเรายังเด็กทำอะไรก็ไม่เก่งไม่เงอะเงอะเงินเงิน ใส่ก็ไม่เป็นติดกระดุมผิดถูกผูกรองเท้าผิด ใส่รองเท้าผิดข้างสลับข้างบ้าง ก็แก้กันไปใช่ไหม ใส่กี่ครั้งกี่ครั้งมันก็ยังใส่ผิดอยู่งั้นนะแต่เราเป็นไงคอยบอกสอนเขาใช่ไหมจนในที่สุดเป็นไงเขาชินเขารู้แล้วว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูก หน้าที่เราคืออะไรฟัง ฟังแล้วเอาไปปฏิบัติ ไปปฏิบัติเสร็จแล้วเอาบอมาถามอาจารย์หรือมาฟังบ่อยๆซ้ำๆมันจะได้รับการแก้ไขทุกครั้งที่ได้ฟังใหม่ สมมติเวลาคนมาบ่อยๆเนี่ยเวลาจะสอน ครั้งแรกจะยังไม่เข้าใจไปลองปฏิบัติติดปัญหาแม้ไม่ได้มาถามอาจารย์ส่วนตัวนะฟังทำอีกรอบหนึ่งรอบที่สองมาใหม่โอเคได้คำตอบแล้วไม่ต้องถามอาจารย์สักคำเลยเข้าไปแก้เลย เพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่สามารถแก้ทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่พร้อมกันได้อาจารย์ไม่สามารถแก้ทีละคนได้มันเยอะเกินไป มันไม่ถึง วิธีการคือเรามาบ่อยๆซ้ำๆแล้วฟัง ฟังแล้วติดตรงไหน แก้ ถ้ายังแก้ไม่ได้ฟังแล้วไปปฏิบัติต่อเดี๋ยวมันจะหาทางออกทางแก้ได้ ฟังซ้ำๆฟังบ่อยๆวิธีหรือบางวิธีเนี่ย มันเหมือนเดิมมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงหรือแปรปรวนไปไหนมันเป็นบางวิธีเดิมๆเมื่อมรรควิธีนี้มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยไอเหตุปัจจัยอะไรมันเกิดขึ้นตามมา ผลของการกระทำ ผลของการกระทำมันจะเกิดขึ้นมา ตาม เมื่อผลของการกระทำมันมาได้แล้วเนี่ยไอเหตุปัจจัยของการปฏิบัติของเราเนี่ยมันก็จะเป็นที่น่าพอใจ ดังนั้นในช่วงแรกเนี่ยมันจะไม่พอใจไปซะหมด นิวรณ์ห้ามันเกิด นิวรณ์ห้ามันเกิดจากการที่เราเนี่ยไปผูกติดกับอารมณ์ มันต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นมันต้องเป็นอย่างนั้นเท่านั้นแต่มันไม่เป็น พอเวลาไม่เป็นกิเลสมันก็ตี เพราะมันยอมกันไม่ได้มันก็ยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่อย่างนั้น หน้าที่เราเนี่ยคืออะไร หน้าที่เราคือภาวนาแบบเนี้ยบ่อยๆซ้ำๆไปเรื่อยๆจนกว่าจะเกิดความเคยชินนอนเนื่องในสันดานต้องทำให้ชินต้องทำให้สุดต้องทำให้จบต้องทำตลอดเวลาอย่าให้หลุดจากกันคือพุทโธติดใจไว้ภาวนาติดใจว่าอย่าให้หลุดโดยเด็ดขาดต้องไม่ให้หลุด จอกันลงเลยด้วยสติสัมปชัญญะกับพุทโธจอกันลงไปไม่ให้คิดเลยแม้แต่คำเดียวอย่าให้คิด ใครจะบอกว่าไปกดไว้ปล่อยช่างมันเขาจะสอนอะไรสอนไปเราจะกดต้องกด เพราะอะไรถ้าไม่กดมันไม่สงบให้ตายมันก็ไม่สงบจากการพยาบาทเบียดเบียนได้ เพราะเราต้องทำให้มันชินกับพุทโธ ตอนอาจารย์ฝึกแรกๆอาจารย์ทำให้ชินกับพุทโธ พุทโธทั้งวันไม่ให้หลุด เดินก็พุทโธขี้เยี่ยวก็พุทโธพุทโธอย่างเดียวเลยไม่ให้หลุดเลยหลุดน้อยมากพอเวลากลับมานั่งสมาธิโอ้โหทีนี้นั่งสมาธิฉับ นั่งดีมากไม่อยากจะออกเลย ทีนี้แล้วก็ฟัดกันในสมาธิไม่ให้หลุดไม่หลุดไปคิดเลย ตอนแรกอาจารย์ฝึกเนี่ยพุทโธอย่างเดียวเลยพุทโธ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 ในใจนะคิดไม่ให้หยุดเลยเพราะมันไม่เคยหยุดคิดอยู่แล้วแต่อันนี้เราบังคับให้มันคิด บังคับให้คิดคำเดียวคือพุทโธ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 มันหลุดไปคิดเฮ้ยไม่ได้อย่าคิดกลับมาพุทโธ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 เฮ้ยกูจะไม่คิดพุทโธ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  ทำอยู่อย่างเงี้ย ไม่ยอมให้หลุดมึงอย่าเพิ่งคิดตอนนี้นะมึงกำลังภาวนาได้อย่างเต็มที่มึงอย่าให้หลุดไปคิดเลยขาดกลับมาพุทโธพุทโธพุทโธแม้กระทั่งคิดก็รู้ตัวว่าคิดอะไรอยู่เพราะมันกำลังตั้งใจคิดอยู่ทำอย่างเงี้ยสมัยแรกอาจารย์ฝึกครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเนี่ยทำไม่หยุดเลยพอเวลาออกมาจากสมาธิปุ๊บโหดีใจว่ะวันนี้ไม่ให้คิดเลยมีแต่คำว่าพุทโธกับด่าตัวเองในใจรู้หมดตั้งแต่ต้นจนจบชัดมาก มันชัด 100% เลยไม่หลุดไม่เพลินไม่เผลอเลย ทำไปวันที่2ทำไปวันที่3ทำไปวันที่4ทำไปวันที่5เริ่มลาเว้ยเฮ้ยมันเหนื่อย มันเริ่มคิดแล้วมันเหนื่อยมากมันดีดดิ้นมากมันไม่อยากจะคิดแล้วมันไม่ไหวมันจ่อกันไม่ไหวแล้วมันแบบมันหนักหนาสาหัสมันอึดอัดมากมันจ่อกันอยู่อย่างนั้นมันเหนื่อยมันคิดไม่หยุดไม่ถอยอ่ะแล้วเราบังคับให้มันคิดไงเหนื่อยแต่สติจับดีมากระหว่างวันก็สติดีตอนภาวนาก็สติดีไม่หลุดเลยสงบระงับอยู่แต่มันเหนื่อย ทีนี้มันเหนื่อยอย่างนี้ทำยังไงดีว่ามันเหนื่อยเกินไปอ่ะมันสงบไปแล้วแต่มันเหนื่อยเกินไปมันจะทำอย่างนี้มันจะลากถูลากถูกกลางกันไปวันนี้ตายแน่เลย เราจะฟุ้งซ่านเลยเราจะถอยหลังในสมาธิหรือจะเหนื่อยล้าซะก่อนที่จะภาวนาสำเร็จก็เลยเปลี่ยนวิธีใหม่มาดูลมหายใจเหมือนเดิม พระพุทธเจ้าบอกว่าอานิสงส์การดูลมหายใจเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยไม่ลำบากในการภาวนาทีนี้ก็เริ่มต้นในการดูลมหายใจ หายใจเข้าพุทหายใจออกโทหายใจเข้าพุทหายใจออกโทหายใจพยายามปรับอยู่นานในการทำให้ลมหายใจตัวเองเนี่ยกลับมาเป็นปกติ ปรับอยู่นานมากช่วงแรกก็อึดอัดหายใจเข้าพุทหายใจออกโทช่วงแรกเวลานั่งสมาธิ เราจะรู้ลมหายใจแบบไหนหายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ เราทำอย่างเงี้ยคือหายใจลึกไว้ก่อนเพราะเราถูกสอนว่าหายใจลึกๆหายใจเข้ายาวๆหายใจออกยาวๆทิ้งให้หมดเลยหายใจเข้าลึกๆเอาให้สุดหายใจออกยาวๆนะออกให้หมด แต่ความเป็นจริงอะในการภาวนาเนี่ยเราต้องอาศัยลมหายใจเป็นปกติ ใช้ลมหายใจแบบปกติธรรมดา ไม่ใช่ใช้ลมหายใจแบบลึก สุดท้ายแล้วอาจารย์ตอนแรกก็ลึกเกินไปเกิดอะไรขึ้นมาสักพักเริ่มแสบหน้าอก มันลึกเกินแล้วก็เริ่มเหมือนแบบว่าหายใจเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มพอเวลาไม่อิ่มก็ยิ่งหายใจพอยิ่งหายใจ ก็เริ่มเกิดความแน่นข้างในมากขึ้น ทีนี้ก็ลองเปลี่ยนมาหายใจสั้นๆ โอ้อาจารย์ก็พูดทีนี้สั้นเลย หายใจไม่ทั่วท้องเพราะออกซิเจนไม่เพียงพอ เหนื่อยอีกล้าอีกวิธีการต่อไปทำยังไง พระพุทธเจ้าสอนให้หาลม หายใจพอดีพอดีลมหายใจพอดีเป็นยังไงวะ ก็มาจับอาการได้ว่าแล้วเวลาปกติที่เราเดินยืนนั่งนอนปกติในชีวิตเราเนี่ยเราหายใจยังไงรู้ไหมว่าสั้นหรือยาว ทีนี้ก็ไปนั่งหามันสั้นหรือมันยาววะเพราะทุกครั้งที่เราเอาสติ จะหาลมหายใจปกติพอเวลาไปรู้มันปุ๊บเป็นไงบังคับทันที รู้ปุ๊บบังคับปั๊บหยุดไม่ได้มันก็จะจับบังคับอยู่อย่างเงี้ยพอเราจะเริ่มรู้ลมหายใจปุ๊บบังคับอีกแล้วแล้วเมื่อไหร่จะรู้ลมหายใจปกติของตัวเองวะก็นั่งคิดอย่างเงี้ยมันจะรู้ตอนไหนมันจะรู้ยังไงว่าลมหายใจปกติเป็นยังไง ตอนหลังมาก็เลยใช้วิธีการระหว่างวันเดินพุทโธเหมือนเดิม เดินไปนั่งไปยืนไปนอนไปตรงไหนก็ตามเราพุทโธติดใจเกาะไว้ในระหว่างวันแต่ตอนภาวนานั่งสมาธิเราไม่ใช้แล้วพุทโธทีเราใช้ลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธเพราะเราเห็นแล้วว่ามันอึดอัดมาก ก็เลยตัดสินใจอะไรดูอย่างเงี้ยไปเรื่อยดูมันไป จนวันที่สึกวันหนึ่งมันเจอลมหายใจปกติ ลมหายใจปกติคือลมหายใจที่เจอยังไงรู้ไหมมันไม่อึดอัด มันไม่แน่นมันไม่เสียดมันเป็นลมหายใจแบบพอดีพอดีนั่งไปนั่งไปมันรู้ของมันเอง จากการที่เราเนี่ยสังเกตมัน สั้นไปเฮ้ยมันอึดอัดว่ะเปลี่ยนยาวไปประแสโลกว่ะเปลี่ยนพอดีพอดีอ่ะลองหายไปพอดี อันนี้ก็ยังสั้นไปว่ะอ่ะลองลมหายใจปกติอันนี้สบายเว้ยนี่แหละเจอลมหายใจปกติแล้ว ทำในขณะที่นั่งสมาธิแหละจับไปจนกว่ามันจะเห็นว่าลมหายใจแบบไหนคือลมหายใจปกติ ทำซ้ำๆอย่างเงี้ยในทุกสมาธิมันจะต้องจับลมหายใจทุกครั้งนะ จับลมหายใจแล้วมันต้องหาลมหายใจแบบไม่อึดอัดทุกครั้งด้วยช่วงแรกแต่เมื่อได้สมาธิแล้วไม่ต้องมานั่งหาลมหายใจสั้นยาวว่าไหนปกติมันจับอัตโนมัติวิ่งพัวเข้าเลย เพราะอะไรมันชินแล้วมันหาจนเจอแล้วมันทำจนชำนาญแล้ว มันนอนเนื่องในสันดานแล้วมันจึงสามารถพ้นได้ พ้นจากความสงสัยพ้นจากการที่ไม่ชัดเจนในลมหายใจ พ้นแล้วเห็นไหม ดังนั้นหน้าที่เราคือไปทำให้ลมหายใจเป็นปกติด้วยการทดสอบหายใจทุกครั้งที่เราทำความเพียรภาวนาเผากิเลสตลอดเวลา พุทโธอย่างเดียว ยืนเดินนั่งนอนพุทโธอย่างเดียวไม่ให้หลุดจากพุทโธ กลับไปบ้าน15นาที20นาที15นาที20นาทีทำอะไรดูลมดูลมหายใจ นั่งเฉยๆทำอะไรดูลมหายใจเข้าพุทดูลมหายใจออกโธนั่งเฉยๆนะ ให้เราพยายามทำแบบนี้ต่อเนื่องทุกวันทุกวันทุกวันเป็นประจำไม่ให้หลุดไปคิดอย่าให้มันคิดเรื่องอื่นแต่เวลาใดก็ตามที่จำเป็นต้องคิดก็ต้องคิดนะแต่ให้มีสติคิดมันอย่าไปเพลิดเพลินไหลไปตามอารมณ์ เวลาที่เรา ตั้งใจทำอะไรให้ตั้งใจทำในสิ่งนั้นอย่าไปคิดอะไร ทำไปพุทโธไปก็ได้นะจับไปอะไรกับพุทโธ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 ในใจ ในขณะนี้เวลาทำอะไรเราจะสำรวมระวังมากขึ้นเพราะมันกำลังรู้ตัวอยู่ หน้าที่พุทโธติดอย่างเดียวไม่ให้หลุดแล้วเราจะค่อยๆเห็นความสงบขึ้นเรื่อยๆสงบขึ้นเรื่อยๆสงบขึ้นเรื่อยๆการบังคับบัญชาจิตใจตัวเองก็จะสงบขึ้นสงบขึ้นทุกอย่างจะสงบขึ้นหมด เพราะให้พวกเราเข้าใจในบริบทนี้ว่าความสงบเป็นเช่นนี้ ให้เราพยายามฝึกฝนอบรมความสงบแบบนี้เป็นประจำทุกวัน แล้วเราจะมีความสุขในปัจจุบันนี้พระสมถะมีแค่นี้เลย เมื่อได้แล้วความสงบทีนี้มันจะก้าวเข้าสู่ปฐมฌานหรือฌานที่หนึ่งยังไง อาการของวิตกวิจารจะเกิดขึ้น วิตกเนี่ยมันคือความคิดนี่แหละ แต่มันคิดได้ว่า เรากำลังจะต้องคิดเรื่องอะไร สมมุติเรากำลังดูลมมันก็คิดเรื่องลมขึ้นมา เรากำลังคิดพุทโธมันก็คิดเรื่องพุทโธขึ้นมา มันกำลังคิดอยู่กับการภาวนามันก็จะคิดเรื่องการภาวนาขึ้นมา มันคิดนึกจิตตึกถึงสิ่งใดสิ่งนั้นจะปรากฏขึ้นมาทุกครั้ง เมื่อมันปรากฏขึ้นมาเอียการวิตกเนี่ยปรากฏทีนี้เราก็คิดไป ลมหายใจมันสั้นหรือมันยาว ลมหายใจแบบนี้มันละเอียดหรือมันอ่อน แล้วในขณะที่เรารู้ลมเนี่ยมันรู้ชัดหรือไม่ชัด แล้วลมหายใจเนี่ยทำไมมันเข้ามันออกมันเข้าเกิดอะไรขึ้นมันออกเกิดอะไรขึ้น ในขณะที่เรากำลังคิดไอ้เรื่องเนี้ยเนี่ยเรียกว่าวิจาร วิจารละ วิตกเกิดขึ้นวิจารก็จะเข้าไปแสดงความเห็น เมื่อวิจารเสร็จปีติจะเกิด เพราะวิจารเนี่ยมันทำให้เห็นตามความเป็นจริง พอเวลามันเห็นตามความเป็นจริงปีติมันก็ดีดตัวขึ้นมา เพราะเราเห็นได้อย่างที่เขาว่ามาเราไม่เคยเห็นปีติแบบนี้มาก่อนในชีวิตเรา เมื่อปีติมันเกิดความซาบซึ้งซาบซ่านในใจ เมื่อปีติเกิดสักพักก็จะเปลี่ยนไปเป็นความสุข ทีนี้เวลาสุขเนี่ยมันก็แช่ความสุขเลยแช่ยาวเลยตืดไม่ดับเลย ผู้เข้าฌานจึงสามารถนั่งสมาธิได้ทีละเป็นชั่วโมงกัน 3-4 ชั่วโมงก็นั่งได้วันหนึ่ง7 วันก็นั่งได้เพราะอะไรมันแช่ แล้วไม่อยากจะออกมาด้วยซ้ำต้องตั้งเจตนาในการออกต้องอยากออกมาถึงจะออก นี่คืออารมณ์อันแรกของปฐมฌาน ดังนั้นเราต้องทำให้ถึงปฐมฌานคือละกามพยาบาทเบียดเบียนให้ได้แล้วจะได้ปฐมฌานคือนิวรณ์ห้าละนิวรณ์ห้าให้ได้ เมื่อละนิวรณ์ห้าได้เมื่อไหร่ความสงบจะเกิดขึ้น ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วความสงบสงบจากอะไรกามพยาบาทเบียดเบียนนี่คือลักษณะของการสงบสงบจากกามสงบจากพยาบาทสงบจากเบียดเบียนสงบจากนิวรณ์ห้า ถ้าเราสงบได้เราจะมีความสุขอย่างยิ่งในปัจจุบันพระองค์ทรงบอกความสุขใดในโลกเสมอด้วยความสงบไม่มี ความสงบจึงสำคัญที่สุดต่อชีวิตเราเราอยากพ้นทุกข์ต้องเริ่มต้นด้วยความสงบเสมอ ความสงบจึงเป็นเงื่อนต้นเงื่อนปลายของปัญญา ไม่มีความสงบปัญญาเกิดได้ยากมากหรืออาจจะไม่เกิดเลยก็ได้เพราะฉะนั้นต้องอาศัยความสงบอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นความสงบเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดปัญญา ปัญญาจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องอาศัยสมาธิ สมาธิจะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยศีล ดังนั้นใครรักษาศีลดี มีเจตนาสำรวมระวังในการรักษาศีลอย่างยิ่ง ไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยนั่งสมาธิได้ดีด้วย คนเรารักษาศีลห้าดี เวลานั่งสมาธิความกังวลน้อย เพราะเรากังวลเนี่ยเรามักจะกังวลกับเรื่องที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราจะกังวลกับของที่เราจะสูญเสียจากเราไปเราจะไปกังวลเรื่องนี้ ถ้าเราไปกังวลในสิ่งเหล่านี้มากเกินไปความทุกข์จะเกิดพระองค์เลยบอกสุขสงบด้วย ความสุขสงบด้วยอะไรวะความสุข อะไรวะลืมเลย เมื่อกี้พูดอะไรนะความสุขในโลกเสมอด้วยความสงบไม่มี ดังนั้นตัวเนี้ยถ้าเราสงบได้ ความสุขจะเกิดขึ้นทันที เรามีความทุกข์เพราะเราอยากได้อยากมีอยากเป็นแล้วไม่ได้มันจึงทุกข์ถูกต้องไหม เรามีความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายได้เพราะอะไร เพราะเราคับแค้นใจเขาเพราะเราเนี่ยไม่สามารถที่จะ ละความอิจฉาขี้เหนียวออกจากใจได้เราเป็นผู้มักโกรธมักผูกแค้นมักผูกเจ็บมักผูกโกรธไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยดับพยาบาทไม่ได้ ถีนมิทะมันเกิดจากการที่เราเนี่ยคิดเยอะติดตึกถึงสิ่งใดด้วยอำนาจแห่งความเพลินมากๆบ่อยๆบวกกับอะไรหลายๆอย่างทำให้เราเนี่ย มีอาการง่วงเหานอน อุทธัจจกุกุจจะฟุ้งซ่านรำคาญมันเกิดขึ้นได้เพราะอะไร ฟุ้งซ่านรำคาญมันเกิดขึ้นได้เพราะว่ามันมีเหตุมีปัจจัยในการที่ทำให้เราเนี่ยคิดไม่หยุดไม่ถอย เมื่อคิดไม่หยุดไม่ถอย <coughs> สักพักหนึ่งก็เกิดความรำคาญขึ้นมา เกิดความรำคาญขึ้นมา พอเวลาเกิดความรำคาญ ทีนี้ก็เริ่มลังเลสงสัยตามมาด้วย ถ้าเราดับอกุศลเหล่านี้ไม่ได้ ไม่ต้องถามหาความสงบเมื่อไหร่จะได้ฌานอาจารย์เมื่อไหร่จะได้ความสงบไม่ได้อีกยาวเพราะอะไรไม่ขวนขวายในการทำต้องขวนขวายในการทำนะ อาจารย์ขอผ้าเช็ดแว่นในกระเป๋าให้อาจารย์หน่อยกระเป๋าอาจารย์อยู่ไหน ผ้าเช็ดแว่นผืนใหญ่ๆสีเขียว เดี๋ยวจะปล่อยแล้ว เอาหมอนกระโถนให้อาจารย์ด้วย นี่คือสมถะ หน้าที่เราคือฝึกฝนแบบเนี้ยทุกวันเป็นประจำสมถะฝึกไม่ยากมันยากตรงขี้เกียจ ขี้เกียจทำนี่แหละไอตัวยาก ไอตัวเวลาฝึกเนี่ยหรือวิธีการในการภาวนาเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากเลยมันเป็นธรรมชาติของโลกนี้สมาธิฌานหนึ่งเนี่ยไม่ได้ยาก สามารถเข้ากันได้ทุกคนถ้าเกิดมีความเพียรเพียงพอตั้งใจในการละอย่างที่อาจารย์พูดมา แล้วเราจะเข้าฌานหนึ่งเนี่ยไม่ได้ยากเลย แต่มันยากตรงที่เราเนี่ยไม่ค่อยมีความเพียรภาวนาเราไม่ค่อยตั้งใจในการทำกัน ทำบ้างไม่ทำบ้างเดี๋ยวทำเดี๋ยวเลิกทำ เราเป็นแบบนี้กันอยู่เป็นประจำบ่อยๆซ้ำๆจนมันเกิดความเคยชินเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวิธีการเนี่ยคือเราต้องฝึก ทำบ่อยๆซ้ำๆให้เกิดความเคยชินนอนอยู่ในสันดานแล้วเดี๋ยวนิวรณ์ห้ามันจะดับไปเองเราไม่ต้องไปบังคับให้มันดับเราไม่ต้องไปรอคอยให้มันดับเมื่ออินทรีย์บารมีของการสงบมันเพียงพอมันเต็มมันอิ่มมันอิ่มในอารมณ์อะแล้วเดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ยมันจะดับของมันไปอัตโนมัติดับไปเองเลย มันไม่อยากไปรอไงเพราะเราสร้างเหตุมันมาไง หน้าที่เราไม่ใช่ไปอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาล แม้แต่สมาธิก็ด้วยนะไม่ต้องไปตั้งจิตอธิษฐานอะไร จิตอธิษฐานของเราตั้งอันเดียวว่าในตลอด30นาทีนี้ถ้าไม่สิ้น30นาทีเราจะไม่ลุกจากอาสนะนี้โดยเด็ดขาด นี่คือจิตอธิษฐาน ใน15นาทีนี้ เราจะไม่ยอมลุกออกจากอาสนะนี้โดยเด็ดขาดแม้เลือดเอ็นหนังกระดูกจะเหี่ยวแห้งไปตอนนี้ก็ตาม15นาที โอ้โหตั้งจิตอธิษฐานแบบว่าเหมือนแบบนั่งตลอดวันตลอดคืนนะแค่15นาทีตั้งซะอลังการยิ่งใหญ่มาก ตั้งเลยตั้งจิตใจต้องตั้งให้ใหญ่ไว้ก่อนให้มันมีกำลังจิตกำลังใจให้ใจมันฟู เวลาเราภาวนามันต้องเอาใหญ่เล่นใหญ่เพราะอะไรเราจะได้มีกำลังใจในการภาวนาไม่ถอนความเพียรออก พอเวลาเรานั่งไปมันจะใกล้15นาทีมันสมมติผ่านไป10นาทีหรือ5นาทีมันจะร้อนรนมากมันได้เรียกว่า15นาทีมีลีตาขอลีตาดูนาฬิกานิดนึงนะ ใกล้ยังต่อยนิดนึง ได้แล้วมั้งยังรอเพิ่งนับแป๊บเดียวได้แล้วนะอุ้นนานมากเลยโอ้ยอย่าเพิ่ง30วิ ผ่านไป มันพยายามไงจะเอาให้ได้อย่างเงี้ยนะ มันจะมีอย่างเงี้ยอาการช่วงแรกจะเป็นอย่างนี้ถ้ายังตั้งเวลาช่วงแรกมันจะกังวลกับเวลา แต่ช่วงแรกต้องตั้งเวลานะฝึกไปก่อนเดี๋ยววันหนึ่งจะชิดหน่อยไม่ต้องตั้งเวลาแล้ว อีกหน่อยจะเป็นลักษณะการตั้งเวลาอีกแบบหนึ่ง ช่วงแรกตั้งเวลาไม่ให้ออกช่วงหลังตั้งเวลาให้ออก อาจารย์ภาวนาเนี่ยต้องตั้งเวลาให้ออก ไม่งั้นมันยาวมันลากเพราะมันสงบไปแล้วไงมันก็จะลากเหมือนกันนะอิ่มเหมือนกันนะ วิธีการคือถอนออกให้ได้ยินเสียงนาฬิกา เอาสัญญาไปจำแล้วก็เสียงนาฬิกาเสียงนาฬิกาดังสักพักหนึ่งรู้ตัวแล้วออก แต่เสียงมันจะไม่เป็นอุปสรรคนะแต่เราได้ยินรู้แล้วว่าเสียงเนี้ยต้องออกก็ออก ถ้าไม่งั้นมันจะไม่ได้ทำวิปัสสนาเพราะเวลาทำสมถะมันจะทำวิปัสสนาไม่ได้ เวลาทำวิปัสสนาทำสมถะไม่ได้ มันแยกออกจากกันดังนั้นเวลาจะเดินปัญญาต้องออกจากสมาธิ ออกเสร็จแล้วค่อยเดินปัญญาต่อเพราะมันเป็นของไม่ได้คำพร้อมกันแต่มันไปคู่กัน นะ อันนี้สมถะเดี๋ยวกลับขึ้นมา อาจารย์จะให้นั่งภาวนาสักครู่หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวสอนวิปัสสนาต่อ เวลาลงไปกินข้าวให้ตักเอาแต่ที่ตัวเองกินอิ่มอย่าเหลือเฟืออย่าเพิ่งรีบขนกลับ ตักเสร็จแล้วเดินไปกินกินไม่อิ่มมาเอาใหม่ไม่ต้องกลัวหมดของมันเยอะมาก โรงทานฝั่งที่เป็นอาหารโรงทานฝั่งที่เป็นขนมฝั่งที่เป็นของมากมายเนี่ยไม่จำเป็นต้องหยิบไปคนละกล่องเพราะของเนี่ยมันไม่ได้ถูกทำมาเพื่อคนละหนึ่งเพราะมันมีโรงทานอย่างบางอย่างเนี่ยมันมีแค่200กล่อง300กล่องมันมีมา500กล่องแล้วก็จะมีข้าวแต่ข้าวเนี่ยพอกินทุกคนแต่ถ้าต่างคนต่างหยิบก็อยากกินแต่สุดท้ายกินไม่หมดเนี่ยคนอื่นก็จะไม่ได้กินและหมดไปกักเอาไว้ดังนั้นให้พอประมาณในการหยิบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อบุคคลอื่น